สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนนี้เลยก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆ วันนี้ว่างจากงานละครอีกแล้วครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาดูราคาปลานะครับที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับโซนสัตว์เลี้ยงนะตอนนี้ผมอยู่หน้า JJmall ครับ ที่เห็นข้างหน้านี้ตัวละสี่สิบบาทนะครับสามตัวหนึ่งร้อยบาทแน่ ราคาหลักสิบเท่านั้นนะครับ มีพ่อแม่นอกด้วยนะมีปลานอกด้วยอันนี้ตัวละห้าสิบบาทนะครับห้าตัวสองร้อยบาท ไซส์นี่ใหญ่มากเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อันนี้ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับทุกอ่างเลยนะที่นี่รัตนฟาร์มนะครับเพื่อนๆ เป็นร้านขายปลาคาร์ฟโดยเฉพาะเลยนะ ที่อยู่ในจตุจักรเนาะ อยู่โซนหน้า JJmall นะครับตรงนี้ อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้เขาไม่ติดราคานะครับ แต่ปลาสวยละพ่อแม่นอกครับ ก็ถัดมาอีกบ่อครับตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนนะก็ร้านนี้ดีครับติดราคาไว้อย่างชัดเจนนะประกอบการตัดสินใจของเราด้วยเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจครับ ลองพิมพ์เข้าใน Google นะว่ารัตนฟาร์มนะจตุจักรเนาะปลาคาร์ฟอืมขึ้นเลย อันนี้ตัวละหนึ่งร้อยนะครับหกตัวห้าร้อยบาท ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ จ้วงกันได้เลย ก็สำหรับใครอยากจะมาดูปลานะครับดูสัตว์เลี้ยงนะสามารถมาได้ทุกวันเลยนะเพื่อนนะแต่ของจะเยอะช่วงอ่าวันเสาร์อาทิตย์เนาะ และวันพุธนะครับมีตลาดลานเล่นะครับทั้งวันเลยอ่าราคาขายส่งนะครับถูกมากเลยปลา โอเคประมาณนี้ ใครที่สนใจปลาร้านนี้ครับก็พิมพ์ใน Google ครับรัตนฟาร์มนะอืมรัตนฟาร์มปลาคาร์ฟจตุจักรนะครับขึ้นเลยอันนี้ตัวละห้าร้อยครับสามตัวหนึ่งพันบาทนะครับเป็นพ่อแม่นอกนะอันนี้ อ่า ตัวใหญ่มากๆเลย ก็ไม่แพงนะครับปลาเขาคัดมาแล้วเนาะในอ่าในบ่ออย่างเงี้ยเอามาโชว์เพื่อจะขายนะเพื่อนๆเราก็เลือกดูกันตามความชอบเลยแล้วกัน พ่อแม่นอกอืมเขาเขียนไว้เนาะ ประมาณนี้ ก็บ่อนี้ครับตัวละสองร้อยบาทนะครับสามตัวห้าร้อยบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆอ่าเอาไปลงบ่อสวยๆได้เลย โอเคนะ ประมาณนี้ก็ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะเพื่อนๆก็จะทำแนวเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์นะครับไปท่องเที่ยวบ้างแคมปิ้งบ้างครับประมาณนี้เลยเนาะ โอเคบ่อนี้ร้อยห้าสิบบาทครับ ประมาณนี้เลย สวยทุกตัวนะครับ เลือกได้ทุกตัวครับ ก็จะบอกเพื่อนๆอีกครั้งนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อยากจะมาเลือกปลาเองนะครับ ที่จตุจักรเนาะสามารถมาได้ทุกวันนะครับ เปิดทุกวันแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นะครับ ของจะเยอะเป็นพิเศษครับ เพราะมันเป็นวันหยุดเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็จะมาเยอะหน่อยนะประมาณนี้ แล้วสำหรับวันพุธนะครับ เป็นตลาดปลาลาเล่นะครับ ก็ เป็นปลาราคาขายส่งเนาะราคาถูกมากๆเลย ทั้งวันนะครับ ลองมาเลือกดูกันได้ครับ หน้า JJmall ตรงโซนสัตว์เลี้ยงนะ ก็โอเคนะครับ วันนี้พามาดูปลาคาร์ฟนะครับของรัตนฟาร์มนะครับ ที่จตุจักรเนาะทุกบ่อเลย คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปไปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน